สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Modify Ink อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องพิมพ์ DFT ในยุค สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับตัวท็อปของเรา Hyper วี ห้า เครื่องที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้แทบจะทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ มืออาชีพ ก็สามารถใช้งานเครื่องนี้ได้ง่ายๆสำหรับลูกค้าที่สั่งเครื่องของเราไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ทาง Lazada หรือทางออนไลน์ช่องทางต่างๆนะครับ ได้รับเครื่องแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นระบบเครื่องยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบให้กับลูกค้าทุกท่านเลยครับ หลังจากที่เรายกเครื่องออกจากกล่องแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการเติมหมึกนะครับ เครื่องของลูกค้าทุกเครื่องนะครับ จะได้รับหมึกของเราหนึ่งเซตนะครับ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีขาว ลูกค้าสามารถเติมใส่แท้งด้านข้างตามสีได้เลยครับ เราเริ่มเติมหมึกนะครับ เริ่มจากสีขาวก่อน แล้วไล่เติมทุกสีเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมหมึกครบทุกสีแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ โดยให้ลูกค้าเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ปลั๊กของเราจะมีสองตัวนะครับ มีทั้งปลั๊กที่เป็นกล่องเลื่อนฟิล์ม แล้วก็ปลั๊กของตัวเครื่องนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเข้าตัวเครื่องเรียบร้อย สามารถเปิดที่ปุ่ม power ของเครื่องได้เลยครับ ที่เราเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ เครื่องจะเริ่มวอร์มนะครับ เรารอจนกว่าไฟเขียวที่ power จะหยุดนิ่งนะครับ เมื่อไฟเขียวที่ power หยุดนิ่งเรียบร้อย ไฟที่ปุ่มหยดหมึกนะครับ จะเริ่มติดขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าให้เราทำการเดินระบบหมึกเข้านะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเดินระบบหมึกขาวก่อนนะครับ ระบบเดินหมึกขาวของเรานะจะมีวาล์วอยู่สามจุดนะครับ วิธีการเปิดวาล์วที่ถูกต้องนะครับ จะต้องให้ด้านวาล์วหันขนานกับสายแบบนี้นะครับ เป็นการเปิด แต่ถ้าเกิดว่าวาล์วอยู่ลักษณะขวางสายแบบนี้ คือเป็นการลักษณะปิด ขั้นตอนแรกให้ลูกค้าตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าวาล์วได้ถูกเปิด ทั้งสามจุดนะครับ เมื่อวาล์วเปิดทั้งสามจุดครบแล้วให้ลูกค้าเปิดสวิตช์เวียนหมึกได้เลยครับ เมื่อเราเปิดตัวเวียนหมึก สังเกตว่าหมึกจะวิ่งเข้าตามสาย ตอนนี้ตัวหมึกกำลังเดิน เข้าไปที่ตัวตลับนะครับ เรารอจนกว่าตัวหมึกเต็มระบบและย้อนกลับมาที่แท้งนะครับ นะครับ หลังจากหมึกเข้าเต็มตลับแล้วนะครับ เรารอจนกว่าตัวหมึกจะย้อนกลับมาที่แท้งนะครับ เมื่อหมึกเข้าเต็มระบบครบทั้งหมดนะครับ เราก็เริ่มกดที่ ปุ่มหยดหมึกได้เลยครับ ค้างไว้ ห้า วินาทีครับ เป็นการดึงหมึกสีเข้าระบบนะครับ หลังจากที่เครื่องเริ่มทำงานนะครับ เครื่องจะทำการดูดตัวหมึกสีเข้าในระบบนะครับ ขั้นตอนนี้เรารอจนกว่า เครื่องจะหยุดนิ่งนะครับ เครื่องจะเริ่มทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เรารอจนกว่าไฟ power สีเขียวตรงนี้หยุดนิ่งนะครับ เป็นอันเสร็จกระบวนการเริ่มต้นเครื่องในขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เครื่องเดินระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเขียวที่ power ก็จะหยุดนิ่งแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านำเศษฟิล์มนะครับ ตัดพอประมาณนะครับ ใส่ที่ตัวรองกระดาษด้านหลังได้เลยนะครับ หลังจากเรานำฟิล์มใส่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเลื่อนฟิล์มเข้ามาในตำแหน่งที่เราพร้อมจะพิมพ์นะครับอ ของเราจะมีรีโมทเลื่อนฟิล์มอยู่ด้านข้างนะครับ เราสามารถกดเลื่อนฟิล์มได้เลย เลื่อนฟิล์มเข้ามานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้า ใช้ต่อสาย ยู เอส บี จากเครื่องปรินเตอร์นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราเลย นะครับ เมื่อเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เรียบร้อย ให้ลูกค้าทำการติดตั้ง driver ของ Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งในกล่องของเราจะมีแผ่น driver พร้อมคู่มือการใช้งานเครื่องปรินเตอร์ไปให้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะใส่แผ่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดใน Google ได้เลยนะครับ search คำว่า Driver Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย หลังจากที่ลูกค้าติดตั้ง driver เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาที่ Control Panel เลยนะครับ เมื่อเข้ามาใน Control Panel แล้วนะครับ เข้ามาที่ Hardware and Sound นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Device and Printer เมื่อเราเข้ามาใน Device and Printer แล้วนะครับ เราจะพบกับหน้า Driver ของเครื่องปริ้นหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้ลูกค้าหา คำว่า Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย Series ของลูกค้าก็จะขึ้นว่า Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย Series นะครับ แต่ของผมที่ขึ้นเยอะเพราะว่าผมเชื่อมต่อไว้หลายเครื่องก็เลยปรากฏเป็น Copy ต่างๆนะครับ เมื่อเราเจอคำว่า Epson แอล หนึ่งพันแปดร้อย Series เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกขวา นะครับ จากนั้นมาที่ Printing Preference เมื่อเข้าหน้า Printing Preference นะครับ ให้ลูกค้ามาที่หน้าการบำรุงรักษา นะครับ จากนั้นให้ลูกค้าทำการทดสอบการพิมพ์ หน้านี้เรากดสั่งพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เมื่อกดสั่งพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องจะทำการฟีดกระดาษออกมานิดนึงนะครับ แล้วจะขึ้นไฟรูปกระดาษโชว์ แบบนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นการเรียกหากระดาษนะครับ ให้ลูกค้าทำการเลื่อนตัวฟิล์มกลับไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราเลื่อนตำแหน่งฟิล์มในตำแหน่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดที่ปุ่มกระดาษหนึ่งครั้ง เครื่องก็จะทำการเทสหัวพิมพ์ออกมาให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าฟิล์มมันยาวออกมาให้เราทำการถอยหลังฟิล์มกลับไปนิดนึงนะครับ เพื่อดูว่าหัวพิมพ์ของเราออกครบไหมนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกค้าจะเห็นหรือเปล่า ช่องแรกจะเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นเพราะฟิล์มมันค่อนข้างใสนะครับ ต่อมาด้วยสีดำ สีขาวสองช่อง สีแดงและสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าปรากฏออกมาแบบนี้แสดงว่าหัวพิมพ์พร้อมใช้งาน สามารถเริ่มต้นใช้งานเครื่องพิมพ์ได้เลยครับ